วันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับพฤศจิกายนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับอบตนะครับทั่วประเทศนะครับวัดกันไปเลยนะเข้าคูหากาเบอร์มั่วนะครับ ผมคิดว่าอบตนี่มันไม่มีประโยชน์อะไรนะผมบอกเลยนะคุณจะกาเบอร์ไหนก็ได้นะนะ กาเถอะกามั่วก็ได้นะจะกามดก็ได้ ไอ้ตู้เลือกเบอร์อะไร
เบอร์สอง
เบอร์สองเหรอ มึงอยู่จังหวัดอะไร
ราชบุรี
ราชบุรีเบอร์สองใครรู้จักเบอร์สองวะไม่รู้
ไม่รู้อะ
กามั่ว
มั่ว ดีไม่ดีไม่รู้อะ
ดีไม่ดีไม่รู้เออแต่ว่าที่ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันไปนะเพื่อนเอ้า ทางนี้ ยังไงเอาลองไหม เอาไหม
อะไร
มีบ้างไง
โอ้โหผมตัวตัวเตี้ยสิยังไม่ถึง
ตัวที่อะไรก็ค่าแรงทาสีจ่ายเป็นรถไปเลยเอาไหม
ไม่เอาหรอก
ทาสีให้ผมสิบปีผมให้รถคันหนึ่งเลยเอาไหม เออ ใช้จนตายเลย เอาเพื่อนวันนี้ครับ Honda CRF นะซื้อมาขี่เล่นนะแต่ก็ขายด้วยเลยกันเพราะว่าเพื่อนผมเพื่อนคนไหนสนใจนะจะได้ไม่ต้องทำคลิปบ่อยๆวันนี้มาไม่มามาเลยนะไม่ได้ล้างนะลุยฝนมาเลยนะจัดมาให้นะคันนี้ปีสองพันสิบแปดนะไม่วิ่งแค่เพียง เจ็ดพัน กิโลนะ ของแต่งที่ว่าเด็ดๆเลยนะล้อ Racing Boy ยู เอส กับยางข้าวโพด ไม่ไม่กิบกิบบอกเลยล้อยี่ห้อนี้โคตรแพงมาดูนะเพื่อนๆนี่ ให้เพื่อนดูเลยนะนี่มานี่มีมีเปื้อนนะนี่ตัวมือถูไงไม่ไหม นี่ยอมมือมองนิ้วชี้เปื้อนเลยนะ ให้เพื่อนรู้ว่าเพิ่งมาไม่ไหมใช่ไหมยังไงดูรูป คือไม่ล้างนะขายได้ยังไงเดี๋ยวกูดูขายให้ดูนะนี่ Racing Boy ยู เอส ให้เห็นกันไปเลยนะกับยางลายข้าวโพดนะ ไม่มีอะไรเลยสภาพนี้กิฟแล้วก็สติกเกอร์แรลลี่สองร้อยสิบตัวใหม่นะ เป็นไงดูสภาพดูถ่ายสภาพให้เพื่อนดูเป็นไง โหดปะ
โหด
สวยปะใครจะมาสวยตรงไหนหรือปะเบาะแดงสติกเกอร์แดงโช้คแดงล้อทองเฮ้ยโช้คทองล้อทองเป็นไง
สวยสวยมาก
รถก็โทษ ล้อตัวนี้นี่โหดจัดบอกเลยนี่ไฟชิวกาดแฮนด์กระจกครบ นะ นี่เราก็เก่านะเอารถไม่ล้างมาขี่มาขายเพื่อน เชื่อดิไปตอนนี้กระแสแรลลี่ไม่มามาโหดจัดนะนี่ดูไม้ เดี๋ยวไม้สวยๆนะเจ็ดพันสามร้อยสามสิบกิโลตู้ ต้องจัดแบบนี้ต้องจัดมา
จัดเลยจัด
จัดนะ นี่ขี่ให้ดู ขาดโคตรนิ่ม ดูท็อปว้าว ชก
โคตรหล่อ
เพื่อนๆผมบอกเลยนะผมไม่เคยมั่นใจอะไรเท่ากับ CRF Rally เลยนะ มั่นใจมากหนึ่งเพื่อนๆจะมองว่าโหรถสูงไม่กล้าขี่ผมบอกอะไรให้นะเพื่อนๆต้องลองไปนั่งก่อนโชคมันยุบลงไปอีก เนี่ยสูงใช่ไหมดูนะ นั่งเห็นไหม โชคมันยุบลงไปอีก ขาสบายครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าคนที่ตัวเตี้ยจะขี่ไม่ได้จะขี่ได้นะ สบายครับกุญแจสองดอกเล่มมีเลยนะเพื่อนๆนะ ใครอยากได้นะซื้อเงินสดเท่านั้น พร้อมล้อพร้อมยางชุดนี้ไม่เจ็ดพันออกไม่แสนเจ็ดผมขายเพียงหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทพอ
อืมคุ้ม
เงินสดไม่ลดสักบาทนะหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนะเพื่อนๆคันนี้มาไวไปไวแน่นอนนะบอกเลยสนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก สี่ มีบริการขนส่งทั่วประเทศแต่คุณต้องออกตังค์เองนะลาไปก่อนสวัสดีครับ